สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะใบเฟิร์นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาลองปลูกชิ้นบอนแบบควบแน่นดูค่ะสำหรับใครที่มีชิ้นบอนสีหรือว่าพี่ๆที่หั่นใหม่ๆนะคะ ได้ชิ้นบอนมาเป็นที่เรียบร้อยหรือซื้อผลิตภัณฑ์ของน้องเฟิร์นนะคะ ทั้งดินเทพบุตรรวมกับน้ำหมักเทพบุตรแบบนี้นะคะ ก็มีชิ้นบอนแถมไปสภาพก็จะอยู่อย่างนี้อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพามาดูที่ชิ้นบอนก่อนนะคะ อ๋อนี่ไง นี่ชิ้นบอนนะคะ มีอยู่2ชิ้น เดี๋ยวดูชิ้นใหญ่ๆ ดูชิ้นใหญ่ๆ ใครที่มีชิ้นบอนที่หั่นใหม่ๆเลยน้องเฟิร์น พี่เพิ่งเริ่มเลยค่ะ พี่ไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ ได้ไปแบบนี้แล้ว ไปหากระถางมาค่ะ อันนี้น้องเฟิร์นเตรียมกระถางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้น้ำนะคะลดข้างบนให้ชุ่มค่ะ แต่ไม่แฉะนะคะ ทุกท่าน ให้ชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันไหลออกไปก่อน นี่ชิ้นบอน ชิ้นบอนแบบนี้เห็นไหม ชิ้นเขาจะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องล้างนะคะ ไม่ต้องล้าง เสร็จปุ๊บ เตรียมถุงมาค่ะ วัสดุสำคัญก็คือถุงนะคะ ตามด้วยไม้ค่ะ ใครจะเป็นไม้ตะเกียบไม้ลูกชิ้นไม้อะไรก็ได้ค่ะ เพื่อมาทำเป็นโดมนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะอ่ะใส่กระถางเอากระถางมาใส่ดินนะคะ แบบนี้ แบบไม่เยอะมากนะคะ ให้เหลือประมาณ1ข้อนิ้วหลังจากนั้นค่ะ เอาชิ้นบอนลงนะคะปั๊บ เอาชิ้นบอนลงไปตรงกลางแบบนี้ เสร็จปุ๊บเอาดินกบค่ะ กบบางๆนะคะ กลบบางๆย้ำนะคะสำหรับดินตัวนี้คือน้องเฟิร์นใส่น้ำลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตะเกียบค่ะทุกท่านค่ะ เสียบ4ทิศเลยนะคะ1 2 3 4แบบนี้เป็นไง โอเค อันนี้คือหาง่ายสุดแล้วนะคะ ใครจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นหรือเป็นอะไรก็ได้ค่ะ เตี้ยๆก็ได้นะคะ เพื่อว่าจะให้เขาขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นถุงค่ะ ถุง แนะนำให้เป็นถุงใสนะคะ หรือว่าขุ่นก็ขุ่นแบบน้องเฟิร์นให้ไปก็คือขุ่นไม่มากนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องการแสงที่จะสังเคราะห์แสงเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปกลางถุงเลยค่ะ ใส่ลงไปกลางถุงแบบนี้ เห็นไหม อย่างนี้ เสร็จแล้วมัดเลยค่ะ มัดเลย มัดเลยค่ะ มัดเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม มัดยังไงคะน้องเฟิร์น มัดไม่ให้อากาศเข้านะคะ อันนี้คือสี่ทิศที่เราจับมาก็จับให้มันเป็นโดมนะคะ ตอนนี้จับเป็นโดมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มัดไม่ให้อากาศเข้านะคะ ย้ำเลยว่าไม่ให้อากาศเข้า อ้าว มัดไป เห็นไหม อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะพองๆถูกไหมทุกท่าน นี่มีอากาศนะ ถามว่าวางไว้ที่ไหนคะน้องเฟิร์น วางไว้ที่ไหนคะน้องเฟิร์น วางไว้ใต้ร่มค่ะ ใต้ร่มไม่เอาแดดเปรี้ยงนะคะ ไม่เอาแดดเปรี้ยง แต่ว่า ไม่ต้อง สงสารมัน <laughs> คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะมีปรากฏการณ์ก็คือข้างในเนี่ยเรามีการรดน้ำไปแล้วถูกไหมคะ เห็นน้ำไหม ดังนั้นค่ะ เมื่อเราหุ้มไว้อย่างนี้ พออากาศร้อนขึ้นมาหน่อยนึงทุกท่านจะเห็นนะคะ ว่าจะมีอายน้ำขึ้นมาอยู่บนข้างบนถุงเนี้ยค่ะ เสร็จแล้ว พอถึงระดับหนึ่งเขาก็จะตกลงไปในกระถาง ซึ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการปลูกแบบควบแน่นนะคะ มันเป็นการปลูกแบบควบแน่น ใครที่มีกระถางลงกระถางปลูกแบบนี้ก็ได้ ใครที่หั่นบอนใหม่ๆ อยากจะหว่าน แล้วก็เอาลงแบบหลายๆชิ้นในกระถาง แล้วก็ควบทีเดียวก็ได้ ใครมีถุงทึบแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่าเป็นถุงบิ๊กซีที่แบบทึบมากๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาแบบพอดีพอดีแบบนี้นะคะ วางไว้ใต้ร่มค่ะ ประมาณ2อาทิตย์ ส่องดูแบบนี้ ส่องดูแบบนี้ <laughs> เข้าใจความหมายหนูนะ ส่องดูแบบนี้ แล้วก็จะเจอว่า อ๋อ มันจะมีหน่อเล็กๆ ค่อยๆขึ้นมา หากว่าพี่คนไหนบอกว่า2อาทิตย์แล้วน้องเฟิร์นใจเย็นๆค่ะ บางต้นนะคะ3อาทิตย์ถึง1เดือน เขาเพิ่งจะแตกหน่อขึ้นมา บางต้นเขาเป็นสายพันธุ์ที่ แข็งแกร่งหน่อยนึง ก็จะประมาณ1อาทิตย์งอกเลยนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่หลายๆครั้งนะคะ ปลูกบอนราคาแพงแล้ว มันแพงเพราะอะไรหลายๆคนจะชอบสงสัย มันแพงเพราะแบบนี้แหละค่ะ บางหัวหั่นแล้วทำยังไงก็ไม่งอก หรือหัวที่หั่นแล้วงอก งอกแล้วไม่ยอมโต อาการมันจะมีแบบนี้ตลอดเลย แต่ว่าหากเราใช้ดินเทพบุตรรวมกับน้ำหมักเทพบุตร รับประกันเลยว่ายังไงก็โตนะคะ ขายของอีกแล้ว แล้วก็ที่สำคัญค่ะ วันนี้นะคะ น้องเฟิร์นยังจัดโปรโมชั่นอยู่ มีดินเทพบุตรนะคะ ร่วมกับน้ำหมักเทพบุตรค่ะ ปกติดินนะคะ 200 บาท 1 ถุง 5 กิโลรวมส่งนะคะ แล้วก็น้ำหมักเทพบุตร 1 ขวด 180 ml ขนาด 180 ml ราคา 160 บาทนะคะ รวมส่งเช่นเดียวกัน ปกติรวมกัน 2 ตัวนี้ 360 บาทค่ะ โปรโมชั่นนะคะ 360 บาท ลดเหลือ 350 บาท แล้วเราก็จะมีชิ้นบอนแถมค่ะ ชิ้นบอนแบบนี้นะคะ 1 ชิ้นต่อ 1 ถุงแล้วก็นำไปปลูกนะคะ ไม่ว่าจะปลูกลงกระถาง ปลูกลงกล่อง หรือว่าจะปลูกควบแน่นแบบที่น้องเฟิร์นพาปลูกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือพี่ๆท่านใดบอกว่าน้องเฟิร์นพี่ไม่มีถุง พี่ไม่มีตะเกียบ พี่ปลูกแบบธรรมดาได้ไหมเอาแบบ outdoor อย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะรดน้ำทุกวันใส่กระถางปลูกแบบปกติเลย วางไว้ในที่ร่มรดน้ำทุกวันนะคะ ยังไงก็งอกค่ะงอกแบบอภินิหารเอาเป็นว่าไปลองลุ้นกันดูนะคะชิ้นบอนที่น้องเฟิร์นมีนะคะนำโดยรัตนสินชายชน นางไหมพระนครขุนช้างล่มหุบค่ะไก่เดชาไก่สุพรรณไก่ราชาวดีไก่สุดสวย9ตัวนี้นะคะใครที่โชคดีเจอกับรัตนสิน แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งพรหมพิมาน10ตัวเนี้ย ใครที่โชคดีได้ตัวไหนไปก็ถือว่าเป็นของสัมมนาคุณที่ส่งตรงจากน้องเฟิร์นคนนี้กันแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะใครที่ติดตามก็กดไลค์แล้วก็ให้กำลังใจเยอะๆรู้สึกชื่นใจมากๆเลยขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับพี่ๆที่ร่วมทำบุญกันนะคะรวมไปถึงค่ะน้ำหมักแล้วก็ดินปลูกของน้องเฟิร์นตัวนี้นะคะทุกถุงค่ะทุกถุงเราจัดทำบุญด้วยนะคะใครที่ซื้อไปอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะฝากขอบพระคุณไว้เพียงเท่านี้วันนี้ขอบคุณมากค่ะ